ในสมัยนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านได้ไปเกิดเป็นพญาวานร มีชื่อว่านันทิยะ มีบริวารทั้งหมดเนี่ย 80,000 ตัวนะ เยอะขนาด โอ้เยอะมากเลยนะ 80,000 เต็มป่าเลยทีเดียวแหละ แล้วก็มีน้องชายที่มีชื่อว่าจุลนันทิยะ ทั้งสองเนี่ย ก็เลี้ยงดูบิดาเลี้ยงดูมารดาเนาะ แต่ว่ามารดาของท่านเนี่ยก็แก่แล้วแล้วก็ ยังไงเอ่ย ตาบอดนะตาบอด แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเมื่อท่านไปหาผลไม้ป่าเนี่ย ท่านก็จะฝากบริวารเนี่ยนำผลไม้มาส่งให้มารดาท่านด้วย แต่ปรากฏว่าบริวาร เอามาไม่ถึงนะมัมจนหมดเลย นะฮะวิสัยลิงอะเนาะถือไปถือมามันอร่อยเอ๊ะลูกนี้ก็อร่อยกล้วยก็อร่อยเงาะก็อร่อยลูกนั้นลูกอะไรลูกนั้นก็อร่อยเดินกลับมาถึงที่อยู่หมดพอดีเนาะ มารดาของท่านก็ไม่ได้กินอะไร หิวหิวนะ พอลูกชายทั้งสองกลับมาถึง ก็เอ๊ะทำไม ดูแม่รู้สึก ไม่มีแรงเลยรู้สึกผอมไปนะเนี่ย แม่ไม่ได้กินผลไม้ที่ฉันส่งมาเหรอ นะมารดาก็บอกว่าไม่ได้กินจากลูกแม่หิวมากเลยไม่ได้กินอะไรเลย ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็เลยปรารภขึ้นมาว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ยังไงเอ่ยเมื่อเรายังปกครองฝูงวานรอยู่แม่ของเรา คงตายเป็นแน่เราจะละฝูงวานรไป ปฏิบัติแม่เท่านั้นก็มีความคิดนะว่าจะสละตำแหน่งหัวหน้า แล้วยังไงก็ต้องมีหัวหน้าแทนก็เลยบอกน้องชายว่านี่นะน้องน้องจงปกครองฝูงวานรเถิดพี่จะปฏิบัติแม่เอง ฝ่ายน้องชายโอ้ตอบว่าไงเอ่ย ฝ่ายน้องชายก็ตอบว่าพี่จ๋า น้องไม่ต้องการปกครองฝูงวานรน้องก็จะปฏิบัติแม่บ้าง ก็คือว่าทั้งสองพี่น้องเนี่ยไม่เอาและตำแหน่งหัวหน้าฝูงอยากจะไปดูแลแม่เหมือนกันเลย ว่าแล้วทั้ง3ตัวก็ ออกจากฝูงมาอาศัยอยู่ที่ชายป่า ที่บริเวณต้นไทรต้นหนึ่งเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพญาวานรเนี่ยที่พาแม่ออกมาเลี้ยงดู ตัดภาพไปที่ตัวเมืองแห่งหนึ่ง มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเนี่ยมาเรียนศิลปะวิทยากับอาจารย์เรียนจนเสร็จและเรียนจนจบแล้วก็จะมากราบลาพระอาจารย์เนี่ยกลับไปที่บ้านเกิด พระอาจารย์ก็สั่งสอนวิชาการต่างๆจนรู้ความหมดแล้ว แต่ก็เห็นว่า เจ้าเนี่ยมันมีนิสัย ที่ไม่ดีแล้วท่านจะพูดว่าอะไรเป็นโอวาทสุดท้ายก่อนที่จะส่งลูกศิษย์เนี่ยกลับบ้านไป ท่านพูดว่าแน่พ่อเจ้าเป็นคนกักขระหยาบช้าผงผางถ้าขืนเป็นอย่างนี้จะไม่มีผลสำเร็จเช่นเดียวกันตลอดกาล ยอมต้องพบกับความพินาศความทุกข์อย่างใหญ่หลวงท่านอย่าได้เป็นคนกลักขระ หยาบช้าอย่าได้ทำกรรมอันให้เดือดร้อนในภายหลังเลยก็ให้โอวาทนะ คือมีความรู้แล้ว แต่ว่านิสัยไม่ดีอ่ะ นิสัยไม่ดีอันนิสัยไม่ดีนี่แหละสุดท้ายมันจะนำภัยมาสู่ตัว เจ้าเองก็ประมาณนี้แหละ พราหมณ์ผู้นี้พอลาพระอาจารย์เสร็จท่านก็กลับมาถึงที่บ้านเกิด อยู่ที่ชายแดนแห่งหนึ่ง แต่ถ้าว่า ไปประกอบอาชีพอื่นมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเนาะสุดท้ายก็มายึดอาชีพการเป็นนายพราน ถือธนูเข้าป่าไป วันหนึ่งก็เข้าป่าไปหาสัตว์ตามปกตินี่แหละเพื่อหาเนื้อมาขาย แต่วันนี้ปรากฏว่าไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลยแล้วก็ต้องเดินทางออกจากป่าแล้วนี่แหละ ก็เลยมีความคิดว่า งั้นก่อนออกจากป่าเนี่ยขอแวะไปที่ต้นไทรแถวนั้นก่อนแล้วกันเผื่อจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง พอเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหเป็นที่อยู่ของ ลิงทั้งสามเนาะ และโพธิสัตว์น้องชายแล้วก็มารดา พระโพธิสัตว์ก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะมีคนเดินมา ทางนี้ก็พยายามไปแอบตามกิ่งไม้ คนก็เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าคนคนนี้ เห็นแม่เราคงไม่ทำอะไรแม่เราหรอกเพราะแม่เราเนี่ยก็ เป็นลิงแก่ๆแล้วก็คิดอย่างนั้นเนาะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่